ถึงไหมหลงกัน
ทำอันนึงเนี่ยนะพีทโอ้โห
นั่นเองคนละขบวน สวย
สวยงาม
99พระราม 10
อันนี้ได้แล้วใช่ป่ะเส้น
ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวปิดแก๊สแล้วก็ไปล้างน้ำใช่ป่ะ
ใช่ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างเหรอ
เขาต้องล้างด้วยเพิ่งรู้
ไม่ต้องล้างเส้นเหรอ
ไม่
เหรอก็แพนทำแพนล้างเส้นตลอดนะ
มันจะติดกัน
เหรอ ใช้น้ำมันมะกอกเหรอไฮโซมาก
หมดเลย
ตอนนี้พี่ใช้ มะเขือเทศสีดา กูนะถ้ากูเป็นของที่มึงผัดนะกูต้องดีใจอ่ะเพราะมึงผัดสมมติว่ากูเป็นมะเขือเทศใช่ป่ะพีทกูจะรู้สึกว่าอุ้ยพีทผัดเราอย่างทนุถนอมมากเลยอ่ะ <laughs> พีทกลัวเราเจ็บใช่ป่ะ
ไม่ฟัง
กูจะรู้สึกอย่างนั้นนะถ้ากูเป็นของที่มึงกำลังทำอยู่เนี่ย
อ่อนโยนไง
เพิ่มซอสมะเขือเทศค่ะ
หลุดมือโทษที
ใส่แค่นั้นเหรอ
แทนบอ
แล้วก็ซอสพริกค่ะ เพิ่มความเจ้มจน หอมซอสพริกมากเลย
ถ้าไม่ใส่ไม่อร่อย มันดูข้นนะ
เติมน้ำนิดนึงเพราะว่ามันข้นไปหน่อย ปรุงด้วยน้ำตาลทรายจ้า
นิดหน่อย
ใช้เกลือชมพูไฮโซโก้เก๋ นี่ถ้าใช้เกลือกระปุกนะป่านนี้เสร็จไปแล้วนู่นกระปุกนู้นอะ
เทไปหมดเลย
ไส้กรอกค่ะ
พี่ชิมยัง พริกไทย
ตบท้ายด้วยพริกไทยเหรอเพิ่มกลิ่นหอมๆ
นิดนึง เผ็ดด้วยนิดนึง
อ๋อให้มันเผ็ดพริกไทยนิดๆทำไมเราไม่ใส่พริกแห้งอะ
ไม่เอาไม่
ไม่เหมือนกันมันไม่ได้
เข้า
อารมณ์มันคนละแบบ โหนี่ถ้ามีหมูสับก็ขลุกขลิกสักนิดนึงเนาะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรไส้กรอกนี่ก็เยอะมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซอสสปาเก็ตตี้ ไส้กรอกจ้า
หาไส้กรอกแม่แม่
แม่มึงเอานิดเดียวเหรอ
แม่ได้อีก
มึงก็เลยเอาแค่นั้นให้แม่มึงเหรอ
แม่ได้อีก
แม่ของไดเอทอยู่อ๋อ นางตักไปให้แม่นาง ชิมดิ ฝีมือลูกสาวสุดที่รักเป็นไงบ้าง
อืมอร่อย นี่อันนี้ อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมผ่านนะจ๊ะ แม่นางบอกว่าอร่อย
ลูกกุ้ง
น่ากินว่ะ เดี๋ยวจานนี้ขอถ่ายรูปอ่ะนะ
อืม
สุดยอด